เมื่อกรรมทำงาน เรื่องเล่าจากชีวิตคนทำงาน ทุกคนที่ก้าวเข้าสู่โลกของการทำงาน ล้วนแล้วแต่ต้องเผชิญกับละครเรื่องเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นองค์กรใดขนาดไหน เพียงแต่เปลี่ยนฉากและตัวละครไปเท่านั้นเอง ในที่ทำงานของเรามีทั้งคนที่ทุ่มเททำงานอย่างซื่อสัตย์ แต่ก็มีคนอีกประเภทที่เชี่ยวชาญในการสร้างภาพ เก่งกาจในการเล่นการเมือง และเอาความดีเข้าตัวเอง ส่วนความชั่วโยนไปให้คนอื่น ท่านเคยต้องทำงานร่วมกับคนประเภทนี้หรือไม่ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในทุกองค์กร ผู้เขียนคิดว่าไม่เคยมีใครไม่เจอ แต่คนเหล่านั้นได้สร้างปัญหา ความเสียหายให้กับองค์กร และเพื่อนพนักงานรอบข้างมากน้อยเพียงใด วันนี้ข้าพเจ้าอยากรวบรวมเรื่องราวเหล่านี้ ที่ก็เคยเกิดขึ้นกับบุคคลที่ในภายหลังได้กลายเป็นพระอริยสงฆ์ที่ผู้คนกราบไหว้ด้วยความเคารพอย่างสูงสุด เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ คือเรื่องราวในวัยหนุ่มของหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม ที่วัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรี ก่อนที่ท่านจะบวชเรียนและก้าวสู่เส้นทางธรรมอย่างเต็มตัว ในช่วงที่ท่านยังเป็นฆราวาส ท่านรับราชการเป็นเสมียนในศาลาว่าการจังหวัด และท่านเป็นคนที่ทำงานจริงจัง ซื่อสัตย์ ไม่เคยบ่น ไม่เคยเอาเปรียบใคร ท่านทำงานอย่างเต็มที่ ทำงานล่วงเวลาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นงานนอกเหนือจากหน้าที่ท่านก็ไม่เคยปฏิเสธ แต่เรื่องราวก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด เพราะท่านต้องเผชิญหน้ากับเพื่อนร่วมงาน ที่บางท่านอาจจะยังต้องพบเจอในทุกๆวันของการทำงาน มีลักษณะเป็นผู้ที่เก่งเรื่องการพูดจาประจบประแจง น่าเชื่อถือ แต่เมื่อมีโอกาสก็จะสร้างภาพ เลียนาย
และคอยใส่ร้ายคนอื่นเพื่อให้ตัวเองได้ดี และดูดีกว่าคนอื่นเสมอ โดยที่ไม่สนใจว่าเขาได้สร้างความเสียหายให้กับองค์กร และเพื่อนร่วมงานผู้นั้นอย่างไร เขาผู้นั้นได้สร้างวิบากกรรมให้กับตนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
เมื่อถึงคราวประเมินผลงาน เพื่อนร่วมงานของท่านก็ได้รับการเลื่อนขั้นและคำชื่นชมไปอย่างง่ายดาย ด้วยวาทศิลป์ที่สามารถนำเสนอผลงานที่ไม่สามารถทำได้จริงๆ ทำอย่างที่พูด ในขณะที่หลวงพ่อจรัญในวัยหนุ่มที่ทุ่มเททำงานอย่างหนัก กลับถูกมองข้ามซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความยุติธรรมดูเหมือนจะไม่มีอยู่จริงในโลกของการทำงานของท่านเลย เพียงเพราะท่านอาจประจบประแจงไม่เป็น ไม่ได้มีความสามารถในการพูดเฉพาะในสิ่งที่เจ้านายอาจจะอยากได้ยิน แต่มันไม่ใช่ความจริง และแล้ววันที่เกิดจุดเปลี่ยนในใจ และการค้นพบสัจธรรมก็มาถึง ครั้งแล้วครั้งเล่าที่ความน้อยใจ ความคับข้องใจก่อตัวขึ้นในใจ ท่านรู้สึกสิ้นหวังและตั้งคำถามว่า ความดีที่แท้จริงมันไม่มีค่าเลยหรือนี่ จนในที่สุด ความทุกข์ระทมก็กัดกินใจอย่างหนักจนทนไม่ไหว ในยามที่ใจมืดแปดด้าน ท่านได้ไปกราบขอคำชี้แนะจากพระอาจารย์ และได้พบกับสัจธรรมที่เปลี่ยนชีวิตของท่านไปตลอดกาล พระอาจารย์ไม่ได้สอนให้ท่านสู้กลับ แต่สอนให้ท่านหยุดสู้ พระอาจารย์สอนว่า ใจใครใจมัน ซึ่งเป็นคำที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเคยสอนไว้ ท่านเริ่มเข้าใจว่า ความไม่ดีของผู้อื่นนั้นเป็นพิษ แต่การที่ท่านเก็บความทุกข์ไว้ในใจ เท่ากับว่าท่านกำลังดื่มพิษนั่นเอง หลวงพ่อจรัญในวัยหนุ่ม ได้รับคำแนะนำที่ลึกซึ้งว่า ให้ทำงานเป็นกรรมฐาน ท่านไม่ได้ทำงานเพื่อความดี ความชอบอีกต่อไป แต่ทำงานเพื่อฝึกฝนจิตใจของตัวเอง ให้การลงมือทำทุกอย่างเป็นการภาวนา และนี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ท่านก้าวข้ามความทุกข์ทั้งปวง และค้นพบความสุขที่ไม่มีใครแย่งไปได้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่นักบริหารระดับโลกก็พยายามค้นหานั่นเอง
พลังภายในที่ไม่มีใครแย่งไปได้ เมื่อหลวงพ่อจรัญเปลี่ยนมุมมอง ท่านก็ได้นำเอาหลักธรรมที่ลึกซึ้งมาเป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิตแต่นั้นมา และท่านได้สอนให้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ต้องใช้พรหมวิหารสี่เป็นเกราะป้องกันจิตใจ ท่านให้มองเพื่อนร่วมงานผู้เล่นการเมืองด้วยเมตตา เพราะความจริงแล้วคนเหล่านั้นไม่เคยมีความสุขอย่างแท้จริง ต้องใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดระแวง และกลัวเจ้านายจะเห็นธาตุแท้ของตน แต่ท่านสอนให้เราอย่าคิดที่จะจองเวร ท่านให้เรามองเจ้านายผู้หูเบาด้วยกรุณา เพราะเขาคือผู้ที่ขาดปัญญาในการพิจารณาคน และกำลังจะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับตัวเอง และองค์กรต่อไปโดยไม่รู้ตัว ท่านให้เราฝึกมุทิตา ยินดีกับความสำเร็จของเพื่อนร่วมงานอย่างจริงใจ เพราะท่านรู้ว่าการอิจฉานั้นไม่เคยสร้างประโยชน์ใด ๆ ให้ใคร นอกจากเผาผลาญหัวใจของตนเองเท่านั้น และสุดท้ายคือ อุเบกขา ท่านให้ฝึกวางใจให้เป็นกลาง ไม่หวั่นไหวกับคำยกยอหรือคำนินทา ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็นความดีของท่าน ท่านก็ยังคงยืนหยัดอยู่ในเส้นทางของตัวเอง หากท่านได้ทำดีที่สุดแล้ว และมุ่งหวังเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวม มิใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตน หรือเพื่ออำนาจยศตำแหน่งโดยแท้จริงแล้ว ท่านให้เชื่อเสมอว่า เจตนาอันบริสุทธิ์ของท่านนี้ จะนำพาท่านไปสู่ผลดีแน่นอน
ท่านยังให้เราใช้อิทธิบาทสี่เป็นพลังขับเคลื่อนจากภายใน ท่านให้ทำงานด้วยฉันทะ ความรักในงานที่ทำ ตั้งมั่นทำงานด้วยความตั้งใจ เพราะมันคือการฝึกจิต ลงมือทำด้วยวิริยะ ความภาคเพียรที่ต่อเนื่อง ไม่ว่าจะมีใครเห็นหรือไม่เห็น จดจ่ออยู่กับงานด้วยจิตตะ มีสมาธิไม่ปล่อยให้ใจลอยไปกับเรื่องราวการเมืองในที่ทำงาน แต่มุ่งมั่นที่จะทำให้เกิดความสำเร็จให้ได้ และท่านให้ใช้วิมังสา คือปัญญาในการพิจารณา เพื่อพัฒนาคุณภาพงานให้ดียิ่งขึ้นไปอีก เหมือนเราคอยส่องกระจกผลงานของเราโดยไม่ลำเอียง และมันคอยหาความรู้ ทักษะ เพื่อสร้างคุณค่างานให้มีผลดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก
เมื่อเวลาผ่านไป ผลจากการทำงานของหลวงพ่อจรัญก็ปรากฏอย่างชัดเจน ผลงานที่สร้างขึ้นด้วยความซื่อสัตย์นั้น ยั่งยืนกว่าสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นด้วยล้มปาก เพื่อนร่วมงานผู้เล่นการเมืองที่ได้เลื่อนตำแหน่งไปอย่างง่ายดาย ไม่สามารถสร้างผลงานที่แท้จริงได้ และสร้างความเสียหายให้กับองค์กรในที่สุด ในที่สุด เจ้านายที่หูเบาก็ได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพง จากการตัดสินใจที่ผิดพลาด และท่านก็ได้รับการเลื่อนตำแหน่งในที่สุด ไม่ใช่เพราะท่านต่อสู้เพื่อมัน แต่เพราะกรรมดีที่ท่านได้สร้างไว้ ได้ส่งผลตอบแทนให้ในเวลาที่เหมาะสม คนที่ได้ดีด้วยเล่ห์จะได้เพียงตำแหน่ง แต่ไม่พาบารมีติดตัว และตำแหน่งนั้นก็ไม่จีรังยั่งยืน ในขณะที่คนผู้ยืนหยัดในความซื่อสัตย์แม้วันนี้จะถูกมองข้าม แต่ความดีที่แท้จริงนั้นจะเติบโตขึ้นในใจ และเป็นรากฐานที่มั่นคงในชีวิต ขอให้ทุกคนอย่าปล่อยให้ความทุกข์และความอยุติธรรมมาเป็นนายเหนือหัวของเรา แต่จงใช้ปัญญาและความดีงามเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิต เพราะนั่นคือกรรมดีที่เราสร้างขึ้นเอง และจะอยู่ติดตัวเราไปตลอดกาล
นักเขียนชื่อดังโรเบิร์ต ซัตเทิลในหนังสือ The No Asshole Rule เขียนว่า ถ้าองค์กรเต็มไปด้วยคนที่เป็นพิษ คนดี คนเก่ง จะทยอยลาออกไปทีละคน คำว่า คนเป็นพิษในที่นี้ คือคนที่ไม่ได้สร้างผลงานจริง แต่คอยทำลายวัฒนธรรม ใช้การเมือง ใช้การพูดปั่นหัว จนทำให้คนดีหมดกำลังใจ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า โมฆะบุรุษย่อมพินาศเพราะคบคนพาล ถ้าองค์กรเลือกจะเก็บคนพาลไว้ แต่ทำให้คนดีต้องไป นั่นคือทางแห่งความเสื่อม ผู้นำที่แท้จริงต้องปกป้องลูกน้องด้วยศีลธรรม ไซมอน ซินเนก ผู้เขียน Leaders Eat Last กล่าวว่า ผู้นำที่แท้จริงต้องปกป้องลูกน้อง ไม่ใช่โยนลูกน้องไปเป็นโล่ให้ตัวเอง สิ่งนี้ตรงกับคำสอนของหลวงพ่อชาสุภัทโท ที่บอกว่า หัวหน้าถ้าไม่กล้ารับผิดชอบ ก็เหมือนเรือไร้หางเสือ พาลูกน้องหลงไปหมด ผู้นำจึงต้องเป็นดั่งร่มเงาให้ลูกน้องพึ่งพิง ต้องยอมรับผิดแทนทีม แต่พร้อมยกความดีความชอบให้ทีม กรรมของเจ้านายที่หูเบา หัวหน้าที่เลือกเลื่อนตำแหน่งให้คนที่พูดเก่ง พูดถูกใจเสมอ แต่ไม่ทำงานจริง และคนที่ทำงานแทบทั้งโครงการ กลับไม่ได้รับการเหลียวแล ไม่นาน พนักงานเก่งๆ ก็ต้องลาออกแน่นอน ทีมงานแตกแยก และบริษัทอาจจะต้องขาดรายได้หนัก ต้องใช้เงินมหาศาลในการฟื้นฟู ในทางพระพุทธศาสนา นี่คือกรรมที่เกิดจากเจ้านายที่หลงเชื่อคำพูดมากกว่าหลักฐานการทำงานจริง พระพุทธองค์ตรัสว่า ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ถ้าขาดปัญญาไม่ใช้วิมังสาตรวจสอบความจริง ก็เหมือนปิดตาองค์กรเอง หลวงพ่อจรัญทิตะธัมโม เคยสอนไว้ว่า อย่าท้อกับความไม่ยุติธรรม โลกนี้ไม่มีอะไรยุติธรรมเท่ากับกรรม ใครทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นแน่นอน แม้วันนี้ไม่ได้รับความยุติธรรม แต่กุศลกรรมจะนำพาคนดีไปเจอโอกาสที่ดีกว่าเสมอ
กรรมของหัวหน้าหูเบา แยกไม่ออกว่าใครทำจริงใครทำเทียม เขากำลังสร้างกรรมสามอย่างคือทำลายกำลังใจคนดี คนขยันท้อใจ สนับสนุนคนพาลทำให้องค์กรเสื่อม สร้างบาปแห่งความไม่ยุติธรรม วันหนึ่งผลกรรมย้อนกลับ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นผิดเป็นถูก ผู้ใดเห็นถูกเป็นผิด ผู้นั้นย่อมมีโทษใหญ่หลวง
สุดท้าย คนเล่นการเมืองอาจชนะชั่วคราว แต่กรรมไม่ค้ำจุน หัวหน้าหูเบาอาจมีคนรายล้อม แต่ก็ถูกไฟแห่งความไม่ยุติธรรมเผาเอง คนทำงานจริง แม้วันนี้ไม่ได้เลื่อนขั้น แต่กำลังสร้างบารมีที่แท้จริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า นัตถิ สันติ ปะรัง สุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ดังนั้น อย่าให้คนเป็นพิษมาทำลายใจเรา ชัยชนะที่แท้จริง คือใจที่มั่นคงอยู่ในศีลธรรมนั่นเอง
กรรมเก่าหยุดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะไม่ก่อกรรมใหม่ได้ วันนี้หากเราหยุดผิด หยุดพลาด และเริ่มต้นใหม่ด้วยธรรมะ ชีวิตย่อมคลี่คลายจากมืดเป็นสว่างได้เสมอ ลดกรรมด้วยธรรมะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ โปรดกดติดตามและแบ่งปันเพื่อให้ธรรมะนี้ได้ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะครับ ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยและบุญกุศลในวันนี้ คุ้มครองท่านและครอบครัวให้พ้นจากกรรมทั้งปวงครับ